สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมันจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 287 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2567 นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่มีพระบ้านๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว และบอกได้เลยว่าครับพี่ว่าราคาเนี่ยพี่ถูกราคาไม่แพงพี่ ราคาหลักร้อยต้นๆเท่านั้นครับพี่ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้พระเยอะพอสมควรเลยยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้ มีพระพอสมควรเลยครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าราคานะพี่ หลักร้อยเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่แบ่งปันราคาถูกๆครับพี่ลองดูครับพี่คิดถึงพระสวยๆพระน่ารักดีอย่างนี้ราคาถูกๆคิดถึงพระบ้านคิดถึงเฮงดีพระบ้านเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้ถ้าน้องไปไวเกินไปนะพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่เนาะยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้เผื่อพี่ๆจะไปพักผ่อนเนาะพี่เนาะเพราะวันเสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นวันหยุดของพี่ๆน้องจะพยายามกระชับเวลาให้นะพี่เนาะเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ เริ่มต้นรายการแรกเบี้ยแก้หลวงปู่บัวครับพี่เบี้ยแก้หลวงปู่บัวแบบนี้ครับพี่นี่เลยมีรอยจานใต้ฐานแบบนี้ครับพี่มี number 5532แบบนี้ ตอกโค้ด ยัน5นะพี่เนาะหลวงปู่ทิมแบบนี้ครับพี่อันนี้เป็นหลวงปู่บัววัดละหารไร่นะพี่เนาะ นี่ประหลอดเต็มๆพี่ประหลอดเต็มๆสวยงามดีตัวใหญ่ๆแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบพี่จัดไปพี่วันนี้เอามาเปิดประเดิมให้กับพี่ๆในรายการแรกของคลิป EP 287 เอา300 บาท ราคานี้ผมบอกได้เลยว่าหาไม่ได้พี่ราคานี้หาไม่ได้ครับพี่เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่เบี้ยแก้หลวงปู่บัวครับพี่วัดละหารไร่เอา300 บาทครับพี่รายการต่อมา เป็นพระชุดไตรภาคีพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดาแบบนี้พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกปี2515แบบนี้ครับพี่พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่พระพุทธชินราช พระพุทธชินสี พระศรีศาสดาแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้เป็นพระชุดเล็กแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระพิธีใหญ่นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พิธี2515หรือที่เขาเรียกว่าพิธีมหาจักรพรรดิแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ <coughs> พระชุดไตรภาคีแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ผมว่ากำลังพอดีนะพี่น้องอาจจะถ้าพี่ชอบอย่างนี้เก็บไว้สะสมอย่างนี้ เก็บไว้ยกชุดพี่ แต่ถ้าพี่อยากจะเอาไปใช้แกะออกได้พี่แกะออกจากกระดาษได้แล้วเอาไปเลี่ยมใช้งานได้ ผมว่าพอดีเลยเล็กดีน่ารักดีครับพี่กำลังดีแบบนี้เอา500 บาท 3 องค์นะพี่ตีตกเฉลี่ยไม่ถึง200พี่ๆลองดูครับพี่ผมว่าพอดีแล้วเนี่ยพี่เนาะยิ่งถ้าครบเซตแบบนี้สวยเลยครับพี่รายการต่อมาครับพี่เป็นนี่เลยครับพี่ปลาเงินปลาทองปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองลาภผลพูนทวีแบบนี้หลวงพ่อเต๋คงทองพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดู ปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองแบบนี้นี่ ปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเต๋คงทองแบบนี้ครับพี่ลองดูนี่เลยครับพี่พี่ๆท่านใดที่ เปิดกิจการนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เอาไปติดได้เลยพี่ลาภผลพูนทวีมีนางกวักด้วยเป็นปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป500 บาท อย่างนี้ถ้าชอบเอา500 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่ผมว่าไม่ได้แพงนะพี่น้องเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่รายการต่อมาเป็นรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้ข้างหลังเขียนที่ระลึกงานทำบุญอายุครบ73 ปีพระราชสังวราพิมลนะพี่น้องหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้กรุงเทพมหานคร8 เมษายน 2522ครับพี่ เลี่ยมเก่าๆเดิมๆมาเลยครับพี่รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะครึ่งองค์เนาะพี่น้องสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ถ้าพี่ชอบมีการปั๊มตาวัดนะพี่น้องต่อเต่าแบบนี้กับต่อเต่ากระจายกระจายแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา400 บาท รูปถ่ายประมาณนิ้วครึ่งหลวงปู่โต๊ะครับพี่เอา400 บาทครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่โอ้โหดูพี่ดูแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าสวยจริงๆครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้ครับพี่ลองดูพระเจ้าห้าพระองค์อันนี้จะเป็น หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ตะกั่วเก่าๆสวยงามดีข้างหลังยันครับพี่สวยงามจริงๆพี่เก่าๆสวยดีครับพี่พระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้ถือว่าขนาดกำลังพอดีนะพี่น้องเล็กๆแหมไม่ได้ใหญ่มากครับพี่ไม่ได้เล็กด้วยก็พอดีพอดีพี่ ไม่ใหญ่จนเกินไปพี่แบบนี้หลังยันแบบนี้เลยพี่ตะกั่วเก่าๆสวยจริงๆพี่แบบนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้ตะกั่วเก่าๆครับพี่พระเจ้าห้าพระองค์มีตลับบุ๊กให้1ใบพี่ๆลองดูเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมายอดขุนพลพะเยาพี่ๆลองดูครับพี่พระเนื้อดินเก่าๆสวยดีพระเนื้อดินเก่าๆสวยดีครับพี่นี่เลยหรือที่เขาเรียกว่า ซุ้มล่มโพนกปลานะพี่น้องแบบนี้ครับพี่มีนกมีปลาแบบนี้ครับพี่นี่ยอดขุนพลพะเยาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลย ดูเนื้อ ด้านข้างผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากครับพี่ลองดูเนี่ยเห็นเนื้อ หามวลสารแบบนี้เลยครับพี่หลังดินแบบนี้เนื้อดินข้างหลังแบบนี้ดูโอ้โหกำลังน่ารักเลยพี่แบบนี้กำลังน่ารักเลยพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่แบบนี้ครับพี่ยอดขุนพลพะเยานะพี่น้องแบบนี้เก่าๆดีพี่ลองดูนี่ครับความเก่ายังเกาะติดตามซอกอยู่เลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาทนี่อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โหดูครับพี่นี่ พระเป็นพระขุนแผนนะพี่เนาะเป็นพระขุนแผนเนื้อผงครับพี่แบบนี้นี่เลยพี่หลังสี่กุมารแบบนี้โอ้โหสุดจริงพี่อย่างนี้เลยครับพี่ณชาลีติแบบนี้พี่ลองดูครับพี่ลองดูอันนี้ผมดูว่าคลาสสิกดีนะพี่เนาะเลยเอามาลองแบ่งปันดูนะพี่เนาะเผื่อพี่ๆชอบเผื่อพี่ๆชอบพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ลองดูแบบนี้นี่เลย เนื้อผงแน่นๆเนื้อผงแน่นๆแบบนี้ครับพี่มวลสารแน่นๆเลยพี่เก่ากึกเลยพี่ลองดูอย่างเงี้ยเก่ากึกเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยๆเก่าๆดีพี่ลองดูอย่างนี้ครับพี่นี่สวยๆเก่าๆดีพี่ลองดูหลังสี่กุมารแบบนี้หลังสี่กุมารแบบนี้นะพี่น้องตัวอักขระณชาลิติครับพี่ลองดูมีตลับบุ๊กให้1ใบพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาทนี้เลยพระขุนแผนสี่กุมารนะพี่น้องเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาพระผงแหวกม่านหลวงพ่อกวยเนื้อโซนน้ำมันแบบนี้พี่ลองดูพระผงน้ำมันนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโร สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแหวกม่านหลวงพ่อกวยสวยจริงๆพี่ลองดูครับพี่แบบนี้เลยแหวกม่านพ่อกวยเนื้อหาแบบนี้โซนผงน้ำมันเข้มๆสวยจริงๆพี่ดูโอ้โหดูหนึบๆแน่นๆกดพระได้พอดีพิมพ์เป๊ะแล้วสวยจริงๆพี่แบบนี้คมชัดด้วยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีนี่เลยครับพี่นี่เลยเป็น พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะพี่น้องเนื้อผงน้ำมันแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่ไม่แพงนะพี่นะเนื้อผงน้ำมันแบบนี้ผมว่าคลาสสิกดีนะพี่เนาะ รายการต่อมากรุท่ากระดานชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้พี่ๆลองดูสวยดีพี่เก่าๆสวยงามดีหลังลายผ้าแบบนี้หลังลายผ้าแบบนี้ชินตะกั่วสนิมแดงสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่ชินตะกั่วสนิมแดงสวยๆโอ้โหตรงนี้โดนกระเทาะไปนิดนึงโดนกระแทกไปนิดนึงแต่ยังดูน่ารักดีครับพี่แบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ตอนเก็บมาน่าจะไม่ดีพี่น่าจะโดนโอ้โหโดนตอนช่วงเก็บมาแน่ๆเลยนะพี่น้องแบบนี้แต่ยังดูสวยงามดีครับพี่ลองดูชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้กุท่ากระดานสวยๆพี่ๆลองดูแล้วบอกได้เลยว่าราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูโอ้โหหลังลายผ้าสวยจริงๆพี่อย่างนี้นะถ้าพี่ชอบนะพี่เนาะตรงเนี้ยเนี่ยพี่ดูอย่างเงี้ยเขามีรอยกระเทาะนิดๆนะพี่เนาะผิวเปิดไปนิดนึงอย่างนี้ครับพี่ลองดูถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้ถ้าชอบเอาไป300 บาทครับพี่นี่เลยรายการต่อมาโอ้โหดูชื่อเดี๋ยวผมบอกได้เลยว่าอยากได้เลย <laughs> อยากได้จริงๆพี่ดูอย่างนี้นะพี่เนาะนี่ครับพี่เป็นพระผงหลวงปู่หมุนครับพี่แบบนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าชื่อรุ่นเนี่ยดีจริงๆเลยพี่อยากให้พี่ๆได้ไปกันเลยนะพี่เนาะดวงเศรษฐีมหาลาภโอ้โห แค่ชื่อเนี่ยดีจริงๆพี่ผมชอบนะบางทีการตั้งชื่อก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์หรือหนึ่งเขาเรียกว่าเสน่ห์นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ดวงเศรษฐีโอ้โหใครๆก็อยากเป็นพี่เศรษฐีแล้วถ้ามีดวงเศรษฐีเข้าไปเนี่ยแย่ อุปถัมภ์ค้ำชูให้พี่ๆเป็นเศรษฐี แล้วมีมหาลาภแบบนี้ครับพี่โอ้โหสุดจริงๆพี่เอ้าลองดูเนื้อผงแบบนี้ครับพี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่น้องเนื้อผงแบบนี้นี่ดวงเศรษฐีมีตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงปู่หมุนแบบนี้เป็นพระผงดวงเศรษฐีโอ้โหพี่ลองดูสวยจริงๆพี่เนื้อผงสวยๆแล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่เลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้ดวงเศรษฐีสวยจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่ตรงนี้โหมีรอยลานหน่อยๆนะพี่เนาะ กับตรงนี้พี่เนี่ยรอยกระแทกนิดๆอย่างเงี้ยพี่หลุดไปหน่อยนึงอย่างนี้พี่ๆลองดูไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ให้น้องให้ดูให้ชัดเจนก่อนถ้าพี่ชอบจัดไปเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่เอา300 บาทนี่ดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนพระอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้ครับพี่อาจจะถูกการเก็บรักษาไว้ไม่ดีบ้างแต่ว่าพระผงนะพี่เป็นธรรมชาติพระผงนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เก็บไม่ดีนิดเดียวมีบิ่นมีชำรุดได้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนเอา300 บาทมีจุดตำหนิตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ข้างหลังเนี่ยพี่มีรอยลานตรงช่วงยันนิดนึงเนี่ยพี่นี่ดูเลยเนี่ยเห็นไหมครับพี่เนี่ยดูอย่างเงี้ยแต่อย่างนี้ไม่น่าเกลียดนะพี่นะเนาะตามรอยปั๊มนะพี่อย่างเงี้ยแต่ตรงเนี้ยเขากระเทาะจริงพี่อย่างเงี้ยกระเทาะจริงๆเลยพี่ลองดูอย่างเงี้ยกระเทาะหน่อยนึงนะพี่ลองดูอย่างนี้เอา300 บาทเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่ผมว่ายังไงก็คุ้มนะพี่เนาะถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการกระเทาะนะจัดไปเลยพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเหรียญ หลวงพ่อเกษมเขมโกกองพันลำปางแบบนี้เนื้อทองแดงสวยงามดีต่อโค้ดบนเลข17แบบนี้เนื้อทองแดงชัดเจนครับพี่สำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกและกองพันลำปางสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูผมบอกได้เลยว่าแกะบล็อกสวยจริงๆพี่หลวงพ่อเกษมแกะบล็อกได้สวยผมต้องชื่นชมผู้แกะบล็อกนะพี่น้องผู้ออกแบบบล็อกครับพี่ออกแบบบล็อกแกะบล็อกได้สวยจริงๆครับพี่ทุกรุ่นเลยแทบจะทุกรุ่นเลยครับพี่สวยจริงๆนี่ครับพี่ริ้วจีวรคมๆหน้าตาคมชัดดีในหูคมลึกครับพี่แบบนี้สวยงามดี จีวรเป็นเส้นแบบนี้เลยพี่ริ้วจีวรเป็นเส้นแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่นี่ตัวหนังสือคมชัดดีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ตัวหนังสือตัวยันด้านหลังก็คมชัดครับพี่ไม่มีล้มนี่เลยพี่ต่อโค้ดด้วยนะพี่น้องปี2517นี่สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้สำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางสวยงามดีกองพันลำปางแบบนี้เนื้อทองแดงถ้าพี่ชอบจัดไปเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมานี่เลยโอ้โหเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงพี่สวยงามดีเหรียญทองแดงผิวเดิมๆบ้านๆแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ปี2467ครับพี่แบบนี้เนาะพี่น้องลองดูครับพี่หลวงพ่อวัดไร่ขิงสวยดีพี่ๆลองดูเนื้อทองแดงสวยจริงๆเหรียญเสมาขนาดกำลังพอดีครับพี่แบบนี้เหรียญเสมาขนาดกำลังพอดีเลยหลวงพ่อวัดไร่ขิงเขียนไว้ชัดเจนครับพี่ไม่ต้องเดาให้ยากนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่เหรียญเสมาดูรายละเอียดเสมายังคมชัดดีครับพี่ได้พระเดิมๆบ้านๆมาเลยครับพี่แบบนี้พศ2467สวยงามดีครับพี่นี่ในพื้นเหรียญยังเห็นเส้นสายฝนขนแมวเส้นขีดขาดเกินแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้สวยจริงๆพี่สวยงามจริงๆเหรียญเสมาเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท น่ารักดีเอา400 บาทครับพี่รายการต่อมาเอาอีกหนึ่งเหรียญเสมาที่พี่ๆบอกว่าอยากได้กันมากๆครับพี่สนใจมากๆครับพี่ลองดูแบบนี้เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมครับพี่เหรียญเสมารุ่นแรก2470นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมสวยๆพี่ๆลองดูเนื้อทองแดงสวยงามมากๆเก่าๆเลี่ยมเก่ากึกเลยพี่นี่ดู เลี่ยมเก่ากึกมาเลยพี่อย่างนี้แล้วดูค่าฝุ่นยังเกาะติดอย่างนี้เลยครับพี่ค่าฝุ่นยังเกาะติดอย่างนี้เลยพี่วัดหนองโพแบบนี้พี่ๆลองดูพระครูน้องพี่น้องหลวงพ่อพระครูเดิมแบบนี้วัดหนองโพสวยงามดีครับพี่ลองดูอย่างนี้โอ้โหสวยจริงพี่เก่าจัดเลยพี่อย่างนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ชอบพลาสติกเก่าๆโอ้โหงานเก่ากึกเลยพี่2470แบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้พลาสติกหลอกกันไม่ได้เก่าจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เก่าจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้นี่อันนี้น้องรูปให้เห็นเลยครับพี่ดูฝุ่นเอาฝุ่นออกบ้างพี่จะได้เห็นรายละเอียดได้ชัดมากขึ้นเนาะพี่น้องแบบนี้เอาลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเหรียญเสมาพ่อเดิมสวยงามดีพี่เอา600 บาทเก่าๆสวยๆเอา600 บาทครับพี่รายการต่อมาหลวงปู่มหาเจิม หลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโรแบบนี้อายุ90 ปีเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่มหาเจิมสวยงามดีเหรียญนี้สวยพี่เหรียญนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆพี่ลองดูตัวยันยังดูคมชัดครับพี่เหรียญรุ่นหนึ่ง จังหวัดอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับพี่วัดสะมงคลแบบนี้หลวงปู่มหาเจิมหน้าตาคมชัดดีครับพี่นี่ดูหน้าตาคมชัดดีริ้วจีวรรายละเอียดนี่ครับพี่เส้นหน้าผากคมๆแบบนี้เลยริ้วจีวรนี่เป็นเส้นสายน้ำตกไปอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีครับพี่หลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโรแบบนี้อายุ90 ปีสวยงามดีครับพี่ดูรายละเอียดสวยงามคมชัดดีครับพี่นี่ตัวยันด้านหลังก็ถือว่าโอ้โหสวยคมครับพี่สวยคมเหรียญรุ่นหนึ่งนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีวัดสะมงคลครับพี่หลวงพ่อหลวงปู่มหาเจิมแบบนี้เหรียญรุ่นหนึ่งถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่และรายการต่อมานี่เลยครับพี่รายการต่อมาเหรียญ8รอบเหรียญ8รอบหลวงปู่ดุลแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่ดูสวยงามดีนะพี่นะเหรียญนี้ครับพี่หลังยันนี้ผมบอกได้เลยว่าคมชัดมากหลังยันนี้บอกได้เลยว่าคมชัดมากๆครับพี่ลาภผลพูนทวีแบบนี้วัดบูรพารามแบบนี้จังหวัดสุรินทร์ปี226ครับพี่สวยงามดีหลวงปู่ดุลอาตุโลแบบนี้สวยๆข้างหน้าเป็นรูปหลวงปู่บุญหลวงปู่ดุลนะพี่น้องนั่งเต็มองค์ครับพี่นี่นั่งเต็มองค์บนอาสนะแบบนี้สวยงามดีบนฐานแบบนี้สวยงามดีครับพี่ดูริ้วจีวรเป็นไงพี่คมดีไหมพี่คมชัดดีไหมพี่ตรงนี้ติดตรงจมูกนิดนึงนะพี่น้องติดตรงจมูกแหม่เสียดายโดนกระแทกตรงจมูกไปนิดนึงครับพี่นี่เลยครับพี่อาจจะเขียนข้างบนว่าอตุลเถรแบบนี้ครับน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครบ8รอบพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญหลวงปู่ดุลนะพี่น้องสวยงามดีครับพี่หลังยันนี่คมชัดมากพี่ หลังยันคมชัดมากๆครับพี่หลวงปู่ดุลแบบนี้อตุโลครับพี่สวยงามดีลาภผลพูนทวีปี226เนื้อทองแดงแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทครับพี่ลองดูนะพี่น้องเอารายการเหรียญหมดไปแล้วเหลือแถวสุดท้ายแล้วครับพี่วันนี้ไปกันไวๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ดู เหรียญพระพุทธหลวงปู่ดูแบบนี้พี่ๆลองดูนี่สวยงามดีครับพี่วัดสแก นี่2532ต่อโค้ดปู่ดูแบบนี้พี่ๆลองดูข้างในเป็นยันนะทรหดแบบนี้ครับพี่เป็นยันนะซ่อนหัวนะทรหดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ดูสวยงามดีครับพี่แหวนพระพุทธหลวงปู่ดูครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ลองดูนี่โอ้โหดูข้างในก็ยังสวยเลยครับพี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลงยาลงดำนะพี่น้องแบบนี้ลงถมลงถมดำแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยๆนี่ครับพี่วัดสแกแบบนี้พี่ๆลองดู อีกข้างหนึ่งเป็นปศ2532ครับพี่ต่อโค้ดอย่างนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่ด้านในจะเป็นตัวยันนะแบบนี้ครับพี่ตัวเป็นตัวยันนะตัวยันครูของพระของหลวงปู่นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่เป็นแหวนพระพุทธหลวงปู่ดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท เหรียญพระพุทธหลวงปู่ดูเอา400 บาทครับพี่รายการต่อมาเหรียญหล่อเข่าลอยหลวงพ่อ เงินวัดดอนยายหอมพี่ลองดูแบบนี้หล่อเก่าสวยจริงพี่หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าองค์นี้เนื้อหาโลหะนี่แบบปึกปักพี่ๆลองดูปึกปักจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่โลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าสวยจัดเลยครับพี่องค์นี้หล่อเก่าๆสวยๆเนื้อหาโลหะนี่แบบถึงยุคถึงใจครับพี่ลองดูหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ลองดูครับพี่เหรียญพระพุทธชินราชเหรียญหล่อพระพุทธชินราชเข่าลอยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีด้านหลังตัวยันยังเห็นชัดพอสมควรแล้วพี่ไม่ได้ชัดคมแล้วพี่แต่ยังเห็นตัวอักขระตัวยันนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่รอเก่าๆสวยงามดีครับพี่ชินราชเข่าลอยแบบนี้เอา300 บาท ชินราชเข่าลอยเอา300 บาทครับพี่รายการต่อมาที่หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับพี่เป็นหล่อลอยองค์ครับพี่หล่อลอยองค์แบบนี้น่ารักดีเล็กๆน่ารักดีแต่ผมบอกได้เลยว่าผิวพรรณเหรียญนี้องค์นี้นะพี่เนาะสวยงามมากๆครับพี่สวยงามมากๆเลยพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อหาโลหะแบบเก่ากึกเลยพี่เนื้อหาโลหะแบบเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหหล่อได้เก่าได้สวยจริงๆครับพี่หล่อได้เก่าได้สวยมากๆครับพี่ลองดูสวยงามจริงๆครับพี่โลหะเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเพชรพิจิตรแบบนี้วัดท่าหลวงพี่ลองดูสวยงามจริงๆครับพี่หล่อเก่าสวยจริงๆอยากให้พี่ลองดูแล้วขนาดนี้พี่กำลังพอน่ารักน่าใช้เลยเนาะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาทนี่หลวงพ่อเพชรครับพี่เหรียญหล่อนะพี่น้องเป็นพระหล่อบูชาอย่างเงี้ยพี่เป็นพระหล่อลอยองค์แบบนี้พี่ลองดูโอ้ยังไม่ให้ดูใต้ฐานเลยพี่ลองดูใต้ฐานก่อนเนี่ยพี่ดูรอยตะไบแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากพี่ลองดูรอยตะไบแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูเลยครับพี่รายการต่อมาหลวงพ่อเงินครับพี่นี่เลยพิมพ์นิยมครับพี่เลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยครับพี่สวยงามดีเก่าๆองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าล่ำบึกเลยพี่ล่ำบึกเลยพี่ลองดูครับพี่ใต้ฐานรอยตะไบแบบนี้พี่ ใต้ฐานรอยตะไบแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพี่ลองดูนี่เลย ดูพี่ๆลองดูรอยย่นโลหะเป็นยังไงพี่รอยย่นโลหะเป็นยังไงครับพี่ดู คลาสสิกมากครับพี่ยิ่งส่องยิ่งเพลินแล้วพี่ผมบอกได้เลยยิ่งส่องยิ่งเพลินอย่างนี้ครับพี่เพลินตาดีครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยนี่ครับพี่หล่อโลหะเก่าๆสวยงามดีพี่หล่อโลหะเก่าๆสวยงามดีเนี่ยดูตรงคอพี่รอยย่นโลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอย่างนี้เอา400 บาทไม่อยากจะเชื่อพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเรียกมาเรียบร้อยเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่เป็นเหรียญหล่อสแตมหลวงพ่อเดิมครับพี่เหรียญหล่อสแตมหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีหลังยันใบพัดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าหาค่อนข้างยากนะพี่นะจะเจอเนื้อตะกั่วจะเจอเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อเนี่ยพี่เนื้อโลหะผสมแบบนี้ก็มีนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อโลหะเก่าๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่เหรียญหล่อสแตมหลวงพ่อเดิมครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ครับพี่หลังยันใบพัดอย่างนี้สวยจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่จัดไปเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเอา300 บาทนี่เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเอา300 บาทครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่เป็นดอกพิกุลนะพี่น้องเป็นดอกพิกุลหลวงเป็นคุณแม่บุญเรือนครับพี่ดอกพิกุลคุณแม่บุญเรือนแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูอยากให้พี่ลองดูนี่หมุนให้ดูหนึ่งรอบ หมุนให้พี่ๆดูหนึ่งรอบแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยน่าจะเลี่ยมจากวัดมาอย่างนี้เลยครับพี่ได้มาแบบนี้เลยได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ดอกพิกุลนะพี่น้องบอกดอกพิกุลแบบนี้ครับพี่หลวงเป็นคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีอย่างนี้เป็นพี่ๆประเภทสายเครื่องรางนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนี่เลยครับพี่ดอกพิกุลคุณแม่บุญเรือนโตคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมมาอย่างนี้เลยครับพี่เอา400 บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 287 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วเลยครับพี่ลองดูชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยยินดีให้บริการครับพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้ยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่น้องในยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ